กังหันน้ำ อ๋อ มี roller ของ อะไรนะ รถ โดเซอร์ T60A กังหันน้ำ โรงเรียนการเมือง การอาหาร ใช้ปั๊มข้าวนะครับ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและทีมงานสหายออกแบบและประดิษฐ์กังหันน้ำ แรงดันเพื่อหมุนวงล้อ ยก